สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใน อี พี ที่แล้วนะคะ น้องพาเพื่อนๆ ไปท่องเที่ยวหมู่บ้านสปันและบ่อเกลือค่ะ โดยเฉพาะน้ำตกสปันที่เขาบอกว่ามีสามชั้นการเดินทางมันยากมาก น้องไปรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ ใครอยากไปเที่ยวน้ำตกอยากเห็นเส้นทางไปดูรีวิวน้องได้เลยใน อี พี ที่แล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะ น้องยังพาเพื่อนๆ ไปชมจุดชมวิวสูงสุด ชมหมู่บ้านสปันได้ทั้งหมู่บ้าน ซึ่งจุดท่องเที่ยวเนี้ยน้อยคนที่จะรู้จักค่ะ แต่น้องไปรีวิวเอาไว้ให้แล้วไปดูกันเลยนะคะ เหตุที่น้องสามารถที่จะท่องเที่ยวและรู้จุดถ่ายรูปของสปันของบ่อเกลือได้นะคะ เป็นเพราะว่าน้องไปรู้จักกับคุณป้าท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นคนพื้นที่และที่สำคัญนะคะ คุณป้ามีโฮมสเตย์เป็นของตัวเองด้วย
คุณป้าบัวแก้วค่ะ
คุณป้าบัวแก้วนะคะ
จ้ะ
มีที่พักด้วย มีโฮมสเตย์เป็นของตัวเอง
จ้ะมีโฮมสเตย์ โฮมสเตย์แม่บัวแก้วจ้ะ
โฮมสเตย์แม่บัวแก้ว ซึ่งใน อี พี นี้คุณป้าก็ได้พาน้องไปเที่ยวโฮมสเตย์ของคุณป้า ไปนอนกันที่นั่น แล้วตื่นเช้ามาเราก็ขับรถพาชมเที่ยวหมู่บ้านสปันเข้าออกซอยนู้นซอยนี้ทั้งหมู่บ้านนะคะ ไปชมรีวิวกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกำลังจะถึงสปันแล้วค่ะ หลังจากขับรถเลยไปนิดนึง นี่ค่ะปากทางแยกเข้าสปันนะคะ อยู่ตรงนี้ น้องขับรถเลยไปเฉยเลย แทนแทนแทนดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ บ้านสปันนะคะ ฝนตกโปรยปลายพอดีเลยค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามช่องเที่ยวทั่วไทยสไตล์น้องให้เราด้วยนะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นรูปกระดิ่งสั่นจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ อ่า นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ เห็นทิวเขาแล้ว
เข้า
นู่นค่ะเขาทำไร่กันอยู่ข้างบนนู่นค่ะ นู่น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 ค่ะเขาทำไร่กันอยู่ข้างบนนั่นค่ะ ไร่ข้าวคุณป้าบอกไร่ข้าว ทำไมคือหนูมองจากข้างล่างมันก็ดูเอียงๆนะ
<laughs>
แต่จริงๆมันไม่เอียงใช่ไหมคะ เวลาเราไปจริง
มันก็เอียงเหมือนกันนะลูก
ๆอ๋อ
มันเป็นซัน
กลัวเหยียบไก่มากเลย ตอนนี้นะนะคะ น้องจะมานอนอีกคืนนึงค่ะ อ่า ยังติดใจสปันอยู่เลยค่ะ ตั้งใจว่าจะกลับวันนี้นะคะ บรรยากาศดีอากาศสดชื่นค่ะ น้องก็เลยตั้งใจพักอีกหนึ่งคืน เดี๋ยวไปดูที่พักคืนนี้กันว่าน้องจะนอนที่ไหนนะคะ เข้าบ้านมานะคะ ก็จะเป็นห้องโถงแบบนี้ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ เป็นห้องโถงชุดรับแขกนะคะ ห้องที่จะไปพักนะคะ อยู่ชั้นสอง กว้างขวางสะอาดมาก เดี๋ยวน้องพาไปดูห้องพักแต่ละห้องนะคะ นี่ค่ะเป็นบ้านไม้นะคะ โอ่งโถงกว้างขวางมากเลยค่ะ อ่า อันนี้ห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องที่หนึ่งมีหน้าต่างสองฝั่งนะคะ ฝั่งด้านนี้แล้วก็ฝั่งด้านนู้นนะคะ อันนี้เป็นห้องนอน กว้างมากเลยค่ะ มีพัดลมให้หนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่น้องนอนนะไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะอากาศเย็นมากๆ ส่วนวิวห้องที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดหน้าต่างนะคะ อู้ หมอกกำลังคลุมยอดเขาเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวน้องพาไปดูห้องที่สองต่อเลยค่ะ นี่ห้องที่หนึ่งนะ ต่อไปห้องที่สองนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะ มีพัดลมหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นห้องที่สองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูวิวห้องที่สองค่ะ นี่ค่ะ มีหน้าต่างสามบานเหมือนกันนะคะ อ่า เห็นทุ่งนาเห็นยอดเขาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเดี๋ยวน้องพาไปดูวิวห้องที่สามเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่า เราไม่ได้เปิดไฟ อันนี้ห้องที่สามนะคะ นี่ โอ้ย เจ้าต้นมะม่วง <laughs> สภาพห้องก็คือเป็นไม้นะคะ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านสะอาดตามากๆนะคะ พื้นพี่เขาก็มีเนี่ยค่ะ ปูนะคะ เดินแล้วนุ่มเท้ามากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องพาไปดูวิวห้องที่สี่ที่น้องนอนเมื่อคืนนะคะ เนี่ยค่ะ โอ่งโถงกว้างมาก แล้วก็จะมีอีกสองห้องนะคะ แต่สองห้องนั้นน่ะ อ่า หันวิว ก็จะไม่ได้เห็นวิวภูเขาค่ะ จะเป็นวิวถนน เลือกห้องที่หนึ่งถึงสี่นะคะ เดี๋ยว นี่ส่วนตรงนั้นนะ ก็มีเต็นท์กางอยู่ค่ะ ใครอยากได้ฟิลนอนเต็นท์หันหน้าเข้าอ่างน้ำนะคะ หรือว่าเย็นมาแล้วจะนั่งทานหมูกระทะกันนะคะ ก็นั่งทานตรงนั้นได้เลยค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครจะไปร้านกาแฟ จะไปชม เอ่อ ทุ่งนานะคะ ถ่ายรูปที่สะพานเนี่ยค่ะ ขับรถลงไปตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ สักสามนาทีก็ถึงแล้วค่ะ ต่อไปเป็นวิวห้องที่สี่นะคะ ที่น้องนอนเมื่อคืนนี้ค่ะ ห้องที่น้องนอนเมื่อคืนนี้ นี่ค่ะ ว้าว ภูเขาหมอกกำลังปกคลุมสวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ ทุ่งนาด้านล่างกำลังเขียวเลยค่ะ อันนี้น้องถ่ายคลิปเดือนสิงหาคมนะคะ คือทุ่งนากำลังเขียว กำลังเขียว สวยงามมาก ส่วนด้านนี้เป็นเต็นท์ที่อยู่ภายในบ้านนะคะ คือน้องก็งงว่าเอ๊ะ ใครจะมานอนเต็นท์ที่อยู่ในบ้าน คุณป้าบอกว่าบางครั้งอ่ะ ลูกค้าที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วห้องอาจจะเต็มหรือว่านอนกันไม่พอไม่อยากเปิดห้องเพิ่มนะคะ ก็อาจจะแบ่งคนนึงมานอนเต็นท์สองคนมานอนเต็นท์ก็ได้นะคะ เออเก๋ไปอีกแบบนะ เพราะจะว่าไปคือในเต็นท์นี่คือกว้างนะคะ นอนได้สองคนสบายเลยอะ เปิดหน้าต่างตรงนั้นนะคะ ห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ใช้ได้นะ น้องอาบแล้วมาเช้านี้ใช้ได้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นอาหารเย็นของเราค่ะ คือน้องมาคนเดียว ปกติคุณป้าเขาจะจัดสำหรับคนเดียวน้อยกว่านี้นะ แต่นี่ก็คือว่านั่งทานกับคุณป้าเลยค่ะ คุณป้าบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามาสองคนสามคนคุณป้าก็จัดให้ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ละอย่างคือน่ากินมากบอกเลย ปกติจัดกี่อย่างคะคุณป้า
สี่อย่างจ้ะ
สี่อย่างนะคะ อ๋อ โอ้ ในตู้ เหรียญทองเต็มเลยค่ะ เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง ทราบข่าวว่าลูกสาวคุณป้านะคะ เป็นนักกีฬารักบี้ ไปแข่งที่ต่างประเทศนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวของน้องสำหรับโฮมสเตย์คุณป้าบัวแก้วนะคะ ข้อดีก็คือว่าคุณป้าทำกับข้าวอร่อยมาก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  ถ้าใครมานี่คือได้ทานอาหารพื้นเมืองที่รสชาติอร่อยรับประกันค่ะ บ้านคุณป้าก็สะอาดสะอ้านนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูป อยากจะมาโพสท่าถ่ายรูปกับวิวกับระเบียงบ้าน คุณป้าไม่มีจุดเช็คอินแบบนั้นนะคะ เป็นโฮมสเตย์ที่เป็นบ้านจริงๆ แล้วก็ดูวิวผ่านแค่หน้าต่างเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราขับรถเลยจากบ้านโฮมสเตย์ของคุณป้าไปนะคะ เราก็จะขึ้นไปที่จุดชมวิววัดสปัน ซึ่งเขาบอกว่ามันสวยเหมือนกันนะคะ และเป็นลานกางเต็นท์ด้วย ใครจะมากางเต็นท์ขึ้นไปกางเต็นท์ที่วัดสปันได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าลานกางเต็นท์หยุดเวลา ส่วนตัวน้องเองนะคะ น้องขับรถขึ้นไปได้นิดเดียวค่ะ น้องเห็นทางมันชัน แคบ ไหลทางก็ไม่มี ซึ่งคุณป้าบอกว่า เอ้ย น้องขับไปได้นะ ต่อให้รถเล็กก็ไปได้ แต่โดยส่วนตัวน้องพิจารณาแล้วเห็นว่า เอ้ย มันแคบมาก แล้วข้างบนมันยังจะชันกว่านี้อีก บวกกับน้องดูรีวิวเส้นทางของยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ารถเล็กไม่ควรขึ้นไป เพราะว่าถึงคนพื้นที่เขาจะไปได้ แต่เราอะคนต่างพื้นที่ จังหวะการตีโค้งหรือขับรถอะอาจจะไม่ได้ชำนาญเท่าคนพื้นที่ เพราะฉะนั้นอะเพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเอง น้องก็เลยตัดสินใจที่จะเลี้ยวรถกลับไม่ไปต่อที่วัดสปันนะคะ ถ้าใครไปเที่ยววัดสปันมาแล้ว มารีวิวให้น้องฟังบ้างนะ
อันนี้ใส่เกียร์ บี นะคะ ส่วนตัวน้องนะนอนนู่นค่ะ ข้างบนนู่นเลยค่ะ คืนแรกนะคะ ขับขึ้นไปข้างบนนู่น อันนี้ใส่เกียร์ บี นะคะ ชะลอความเร็ว เหยียบเบรกเป็นระยะค่ะ อันนี้ลากเบรกมาเลยค่ะ ใส่เกียร์ บี แล้วลากเบรกมาอีกด้วย กลัวลื่น อายกลับแล้วค่ะ สปันนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ น้ำ
ไปต่ออีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
จ้า รู้แล้วจ้า
เป็นที่พักเป็นรีสอร์ทอะไร
อ๋อ
มีมุ้งเปิดอะไรนะ
ปกตินะคะ ถ้าเกิดว่า ฝนไม่ตกนะ จะมีคนมาเดินเล่นบนสะพานถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้เต็มเลย วันนี้ฝนตกหนักมากค่ะ ส่วนตัวน้องเองคืนแรกนะคะ น้องพักอยู่ตรงนั้นค่ะ นู่นตรงนั้นค่ะ อ้าย มีที่พักตรงนี้ด้วย เห็นไหมคะ ที่เลาะเขาอยู่ตรงนี้ เสียดายฝนตกหนักมาก
ใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากจะไปอุดหนุนโฮมสเตย์คุณป้าบัวแก้วนะคะ ไปทานอาหารอร่อยๆ แถมคุณป้ายังเป็นไกด์พาเที่ยวได้อีกนะคะ ให้ทักไปที่เพจ ป้าบัวแก้วโฮมสเตย์สปันบ่อเกลือเลยนะคะ อี พี นี้น้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันที่ถนนหมายเลขสามค่ะ